สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลัก10ล่างนะครับเลขดับหลัก10ล่างนะครับผมก็ใช้หลักร้อยครั้งที่3หลักร้อยครั้งที่3เราลบด้วย1คงที่นะครับผมนะครับก็คือ9ลบออก1ก็เหลือ8นะครับนี่คือเป็นสถิติ ย้อนหลังตั้งแต่วันที่17มกราคม64นะครับ17มกราคม64ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะขออนุญาตเลื่อนนะครับไปช้าๆนะครับบางท่านอาจจะตาลายนะครับขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็ผมจะเลื่อนให้ดูเลยนะครับผมนะ ว่าสูตรนี้หลุดงวด วันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ หลุดงวดวันที่เท่าไหร่บ้างอย่างที่ ชี้แจงให้ทราบวันที่17มกราคม64เป็นสถิติตั้งต้นนะครับผมนะ ก็จนถึงวันที่1พฤศจิกายน16พฤศจิกายน1ธันวาคม64นะครับก็ยังไม่หลุดนะ เนี่ยจะให้ดูนะครับ นี่ คือมันดับนะครับดับนะ แต่ก็มาพลาดนะครับ วันสุดท้ายของปีเลยนะครับวันสุดท้ายของปี วันที่16ธันวานะครับดับเลข3หลัก10นะครับดับเลข3หลัก10ซึ่งเลข10หลัก10เป็นเลข8นะครับตรงนี้ก็คือดับเลข3อีกแล้วนะครับแต่มันหลุดนะครับนะหลุดนะครับ1ปีหลุด1ครั้งนะครับผมก็17มกราคม64มาหลุดท้ายปีเลยวันที่30ธันวาคม64นะครับหลุด1ครั้งนะครับ ก็มาดูต่อนะครับคิดว่าสูตรนี้ก็ยังจะโอเคอยู่นะก็วันที่17มกราคม65นะครับผมนะ5ลบออก1เหลือ4นะครับก็หลัก10ล่างนะครับเลข4ดับหลัก10ล่างนะครับ ก็อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ